แม่เผยข้อมูลใหม่ที่น่าเชื่อถือ แตงโมทะเลาะกับกระติกก่อนลงเรือ ซึ่งก็คือเรื่องนี้ จากที่ทราบกันว่าแตงโม นิดานักแสดงสาวที่เสียชีวิตเกือบ 3 เดือนแล้ว ยิ่งนับวันยิ่งมีภาพและเรื่องราวต่างๆ หลุดออกมาในโลกโซเชียล ท่ามกลางสังคมจับตามองความคืบหน้าของคดี และอยากรู้เรื่องที่สงสัยในมุมมองต่างๆ ล่าสุดวันที่ 22 พฤษภาคม แม่ของแตงโม นิดา เปิดใจกับสื่อถึงข้อมูลใหม่ที่ได้มาว่า หลังจากที่ได้คุยกับเพื่อนสนิทของแตงโมที่เรียนมาด้วยกันและไว้ใจกันได้ ให้ข้อมูลกับแม่มาว่า เมื่อ 3 เดือนก่อน แตงโมกับกระติกทะเลาะกัน เนื่องจากว่ากระติกหางานใหม่ให้ไม่ได้ แตงโมจึงรับแอนนามาเป็นผู้จัดการส่วนตัว ทำให้กระติกไม่พอใจ เพราะรายได้หาย ทั้งคู่จึงได้ทะเลาะกัน กระติกตัดสินใจแยกกันอยู่ ขนของไปอยู่นอกบ้าน แต่พอวันเกิดเหตุ กระติกส่งข้อความมาหา ชวนลงเรือ ด้วยความที่ลูกสาวเป็นคนรักเพื่อน จึงตอบตกลงมา ตนจึงเชื่อว่ากระติกวางแผนบางอย่างเพื่อให้แตงโมมาลงเรือ แล้วเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com